สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิศวกรจิตวิญญาณนะครับ วันนี้ก็ตามหัวข้อเลยเนาะ คือจะมาพูดถึงเรื่องของโหราศาสตร์การดูดวงพิธีกรรม หรือแม้แต่พวกหินคริสตัล หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันสามารถทำให้เราเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ หรือเป็นเพียงแค่เราเปลี่ยนชีวิตตัวเองเนาะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ต้องเกริ่นนิดเดียว เกริ่นก่อนว่าเมื่อวานนี้คือมีพี่ท่านหนึ่งเขาได้ inbox เข้ามา ดี เอ็ม เข้ามาในแอปดำ เขาเข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนี่แหละ ซึ่งผมก็บอกเออวะ คลิปนี้ก็ความจริงในประเทศเราอะเนาะ น่าจะมีคนสงสัยเรื่องพวกนี้กันเยอะ เพราะว่าคือในประเทศเราอะเนาะ มันแบบมีหลากหลายความเชื่อมากๆ มีแบบโหมากมายนับไม่ถ้วนอะเนาะ มีตั้งแต่ไหว้ต้นไม้ ไหว้บ่อน้ำบาดาลอะไรมาก่อนอย่างเงี้ย ซึ่งผมจะมาบอกว่าแล้วบางครั้งอ่ะที่คนเหล่านั้นน่ะเขาเลือกที่จะเชื่อ มันก็มีเหตุผลของเขาเนาะ ว่าแบบบางครั้งเขาบอกว่าเนี่ยฉันไปไหว้สิ่งโน้นสิ่งนี้แล้วมันได้จริง มันขออะไรได้จริง ไอ้แบบนั้นน่ะมันคืออะไรกันแน่ มาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยต้องพาทุกคนไปรู้จักกับคำว่า Permission Slip ก่อน Permission Slip คืออะไร ผมขอให้คำนิยามในการแปลภาษาไทยไว้ว่าใบอนุญาตละกัน เป็นใบอนุญาตทางความถี่ ใบอนุญาตทางความถี่หรือเจ้า Permission Slip เนี่ย ความหมายของมันเนี่ยคือแบบนี้ คือถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆเนี่ยผมแนะนำให้ไปดูก่อนนะ เผื่อจะเข้าใจได้มากขึ้น โลกความเป็นจริงของเราทั้งใบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็นทั้งจักรวาลของเราถูกสร้างจากจิตสำนึกของเราทั้งสิ้น และสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดในการสร้างจิตสำนึกของเราในจักรวาลของเราคืออะไร คือระบบความเชื่อของเรา เพราะว่าอะไร เพราะว่าระบบความเชื่อของเราเนี่ยมันเป็นตัวที่สร้างพลังงานทุกอย่างออกมา เป็นตัวที่ปล่อยคลื่นความถี่ทุกอย่างออกไป ไม่ว่าจะเป็นความคิด คำพูด การกระทำและอารมณ์ แล้วทุกๆอย่างคือพลังงานของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นเมื่อคุณคิดพูด มีอารมณ์ถึงสิ่งไหน หรือว่ากระทำอะไรลงไป คุณจะได้รับพลังงานแบบนั้นกลับมา เพราะฉะนั้นทุกคนตอนนี้รู้นะ ผมถือว่าทุกคนเข้าใจตรงกันว่า ความเชื่อของเราสร้างความเป็นจริงของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออย่างคำที่ผมใช้คือคำว่าระบบความเชื่อเนาะ แต่ถ้าคำที่คนส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจได้ง่ายกว่า คืออาจจะเป็นคำว่าจิตใต้สำนึกนั่นแหละ เป็นเหมือนสิ่งที่มันฝังอยู่ภายในตัวเรา ที่บางครั้งเราก็มองเห็น บางครั้งเราก็ไม่ได้มองมัน นั่นแหละคือระบบความเชื่อที่ generate ทุกอย่างออกไป แล้วเจ้า Permission Slip เกี่ยวอะไรกับระบบความเชื่อ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าคุณมีระบบความเชื่อหรือว่ามีเจ้าตัวจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย ที่บอกว่าเงินหายาก อันนั้นคือระบบความเชื่อหรือว่าโปรแกรมที่คุณมีอยู่ใช่ไหม แบบฉันเงินมันหายาก ฉันไม่มีทางจะรวยได้ ฉันต้องทำงานหนักมากๆ ถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์ปกติคุณก็จะแบบรู้สึกเครียดเรื่องเงิน โอกาสทำเงินดีๆมันก็จะมองไม่เห็น หรือแบบ หรือมีบางครั้งมีคนมาหยิบยื่นให้คุณก็จะไม่สามารถไปไขว่คว้ามันไม่ได้ เพราะคุณมองว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก เรื่องที่เหนื่อยไปแล้ว แต่เจ้า Permission Slip จะทำงานยังไง สมมุติ คุณไปซื้อเครื่องรางนำโชค หรือคุณไปไหว้สักการะบูชาใครสักคน หรือคุณไปทำบุญใหญ่สักครั้งหนึ่งมาเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจอ่ะ ไอ้เจ้า Permission Slip อันเนี้ย มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับใบอนุญาต หรือเป็นทางลัดพิเศษ ให้คุณสามารถเปลี่ยนความเชื่อของคุณได้ณตอนนั้น เช่น คุณเพิ่งซื้อเครื่องรางมา สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของคุณจิตใจจะบอกว่า เอ้ย อ๋อ ฉันมีเครื่องรางนี้แล้วนะ หรือว่าฉันทำบุญไปแล้ว หรือว่าอะไรเงี้ย แปลว่าตอนเนี้ย ฉันมีโชคเรื่องเงินแล้วสิ แล้วเป็นไงต่อ ผลลัพธ์คือคุณจะรู้สึกสบายใจมากขึ้นจากที่แต่ก่อนแบบ อุ๊ย แม่งเอ้ย เงินหายากชิบเป๋ง ฉันรวยยากอะไรเงี้ย นึกออกปะ แล้วพอคุณเริ่มสบายใจขึ้น ไวเบชั่นคุณเปลี่ยน พอ ไวเบชั่นคุณเปลี่ยน ความถี่คุณเปลี่ยน ความถี่คุณเปลี่ยนแปลว่าอะไร สิ่งที่คุณจะเห็น สิ่งที่คุณจะได้พบ มันก็จะเปลี่ยนไป คุณก็จะไปอยู่ในเฟรมที่มันแมทช์กับความถี่ใหม่ของคุณ คุณก็อาจจะเห็นทั้งโอกาส เห็นทั้งโชคลาภที่ไม่เคยจะมองเห็นและ คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่มันจะเข้ามาหาคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่มันเข้ามาหาคุณไม่ได้เพราะระบบความเชื่อคุณบอกว่าเงินหายาก การทำงานมันเหนื่อยยากเสมออะไรอย่างเงี้ย มันเลยไม่เข้ามาหาคุณ แต่เจ้า permission slip เมื่อกี้ที่แบบไปทำบุญใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นทางลัดให้คุณสามารถปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาคุณได้ เป็นทางลัดที่ทำให้คุณเปลี่ยนความถี่ตัวเองเพื่อที่จะเปลี่ยนเฟรมไปสู่เฟรมที่คุณได้รับสิ่งเหล่านั้นได้เนาะ แล้วถ้าเกิดจะถามในมุมมองเชิงลึกของเรื่องนี้ผมเข้าใจแบบนี้นะ ผมเข้าใจว่าความเชื่อที่มัน dominance หรือความเชื่อที่มันเรียกว่าแบบมันโดดเด่นกว่าความเชื่ออื่น หรือความเชื่อที่เราเชื่อว่ามันเป็นจริงกว่าความเชื่ออื่นอ่ะ มันก็จะ manifest สิ่งที่ตรงกับความเชื่อนั้นขึ้นมา หรือก็คือมันจะพาเราไปสู่เฟรมที่ตรงกับความเชื่อนั้น ถ้าให้ยกตัวอย่าง มันจะอารมณ์แบบว่าเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณมีความเชื่อว่าเงินหายากในจิตใต้สำนึกคุณใช่ไหม แล้วอีกทางนึงคุณก็มีอาจจะมีความเชื่ออีกอันนึงที่บอกว่าถ้าฉันทำบุญ ฉันเป็นคนดี ฉันจะได้รับสิ่งดีๆกลับมา แต่ด้วยเจ้าบุคคลเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างไปที่เขาสามารถ manifest เงินได้ผ่านการไปทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเพราะว่าเขาเชื่อว่าไอ้สิ่งที่เขาทำอ่ะ สิ่งที่เขาเชื่อว่าเขาเป็นคนดีเขาจะได้สิ่งที่ดีๆกลับมา มันเป็นความเชื่อที่มีค่าและเป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่และรุนแรงกว่าความเชื่อที่บอกว่าเงินหายาก นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาอ่ะสามารถที่จะ shift fame หรือว่า manifest เงินทองมาได้ผ่านการทำบุญ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่บางครั้งสมมติมีข่าวใหญ่เลยไหว้ไหว้ something แบบถ้าไปไหว้ที่นี่นะโอ้โหถูกหวยได้รับเงินกันมากมาย แต่พอบางคนไปไม่เห็นได้เลย อะไรเงี้ย ระบบความเชื่อของคนเราไม่เหมือนกันแม้แต่คนเดียว ระบบความเชื่อของเราจิตใต้สำนึกของเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กยันโต เพราะฉะนั้น ถ้าจะบอกว่าระบบความเชื่อทุกคนเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่าทุกคนโตมาจากพ่อแม่เดียวกัน โตมาจากสภาพสภาพแวดล้อมเดียวกัน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่ใช่อยู่แล้ว และต่อให้คุณจะพยายามมากแค่ไหนที่จะมีระบบความเชื่อเดียวกันกับคนอื่นเป๊ะๆเนี่ย เพื่ออยากจะได้ชีวิตแบบเขาเนี่ย คุณจะไม่มีทางทำได้ เพราะมันผิดกับธรรมชาติของดวงวิญญาณ เพราะอย่างที่บอกเราคือ Prime Radiant แตกตัวมาเพื่อมีประสบการณ์ในการกลับไปสู่ Prime Radiant ซึ่งแต่ละคนก็จะมีเส้นทางในการกลับไปไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีทางมีระบบความเชื่อหรือมีประสบการณ์หรือมีอะไรก็ตามเหมือนกับคนอื่นแบบเป๊ะๆเนาะ แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนความเชื่อ ปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามให้มันสอดคล้องกับตัวเรามากที่สุดแบบที่เราชอบมากที่สุดได้ อืม อันนี้ขอแถมให้แล้วกันเผื่อคนไม่ได้ดูมาก็ทำตามความตื่นเต้นสูงสุด ทำมันให้สุดความสามารถและปล่อยวางความคาดหวังเนาะ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปดูในช่องไอ้คลิป หนึ่งสามห้าเจ็ดสิบเอ็ด Manifestation นั่นแหละ นั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้คุณเป็นตัวเองได้เต็มที่และจะดึงดูดสิ่งที่มันจำเป็นและเบิกบานที่สุดสำหรับคุณ ขออนุญาตยกอีกตัวอย่างแล้วกันเผื่อว่าตัวอย่างที่พูดไปเมื่อกี้จะไม่เข้าใจ สมมุติว่าคุณมีวันสำคัญมากๆวันหนึ่ง เช่น อาจจะเป็นวันสัมภาษณ์งานที่แบบบริษัทใหญ่ที่อยากทำมานาน วัน present งานสำคัญ หรือว่าการที่คุณจะไปออกเดทกับคู่รัก หรือว่าออกเดทกับคนคุยครั้งแรกอะไรเงี้ย สมมตินะ แล้วระบบความเชื่อที่มีอยู่คืออะไร สมมติคุณมีความเชื่อลึกๆอยู่แล้วว่า ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มั่นใจ หรือฉันอาจจะทำพลาดหรือเปล่า เป็นความกลัวความกังวล ถ้าเป็นปกติคุณก็จะแบบประหม่ากังวล ขาดความมั่นใจอะไรเงี้ยนึกออกปะ แล้วสมมติเจ้า permission slip ที่คุณมีคืออะไร คือคุณมีความเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพกเจ้าปากกานำโชค หรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเสื้อนำโชคตัวนี้ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำให้ฉันแบบประสบความสำเร็จมาตลอด ทำให้ฉันผ่านมาได้ตลอด ทำให้ฉันรอดจากสถานการณ์แบบนี้ไปอย่างดีตลอดเนี่ย คุณก็จะเลือกที่จะใส่เสื้อตัวนี้ไป สมมติผมยกตัวอย่างเป็นเรื่องการไปเดทแล้วกันเนาะ ไปออกเดทกับผู้หญิงที่ตอนแรกแบบโอ๊ยกังวลจังเลย เธอจะคิดกับฉันยังไง เธอจะตัดสินฉันไหม เธอจะแบบ โอ้ย เธอ เธอจะบอกว่าฉันจน ฉันไม่มีค่าอะไรงี้ไหม หยิบเสื้อมาใส่ปึ้ม พอไปถึงเสร็จปุ๊บ จิตใจคุณจะบอกว่า เฮ้ย เชื่อมั่นดิวะ เสื้อตัวนี้มันไม่เคยทำพลาดนะเว้ย อะไรเงี้ย นึกออกปะ เพราะฉะนั้น ไวเบชั่นของคุณจากเมื่อกี้เป็นไง กลัวกังวล กลัวถูกตัดสิน เปลี่ยนเป็นมั่นใจขึ้นมา ไวเบชั่นคุณเปลี่ยน ผู้หญิงคนนั้นก็จะเปลี่ยน ประสบการณ์ครั้งนั้นของคุณก็จะเปลี่ยน ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เมื่อคุณจะไปสัมภาษณ์ present ไปเดท แต่เมื่อคุณ ไวเบชั่นเปลี่ยนไปแล้ว ศักยภาพที่คุณออกมามันก็จะเป็นศักยภาพที่จะไป match กับความถี่ที่คุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณเห็นอะไรไหม ทั้งสองข้อนี้ผมย้ำและบอกเสมอว่า ความถี่ที่เปลี่ยนไป มันจะเปลี่ยนประสบการณ์ที่คุณประสบพบเจอ และยิ่งไปกว่านั้น เซอร์ไพรส์มากๆ ที่คนส่วนใหญ่น่าจะไม่รู้ก็คือ คุณเป็นคนเปลี่ยนความถี่ของคุณเอง ไอ้เจ้าเสื้อนั่นไม่ได้เปลี่ยน ปากกานำโชค การไหว้พระหรือการทำบุญใหญ่ ไม่ได้เปลี่ยนความถี่ของคุณ แต่คุณเป็นคนเปลี่ยนความถี่ตัวเองผ่านสิ่งเหล่านั้น คุณอนุญาตตัวเองผ่านสิ่งเหล่านี้ เพื่อที่จะเปลี่ยนความถี่ตัวเอง คุณพอเข้าใจไหม แต่ฟังก่อน ผมเข้าใจเลยเพราะว่าเมื่อวานไลฟ์อยู่ก็คุยกันเรื่องนี้เหมือนกัน คือคนส่วนใหญ่จะมีไม่แปลก เพราะว่าเราโตมากับแนวคิดที่ถูกจำกัดมากๆ เราเลยจะคิดว่า อ้าว ไอ้นี่แม่งพูดอย่างนี้ มันบอกว่ากูไร้สาระอะไรวะที่กูชอบ ไม่ใช่เลย คือเราอ่ะ คนส่วนใหญ่จะมีความคิดชอบเหมารวมว่าสิ่งใดถูกอีกสิ่งหนึ่งต้องผิด แต่ความจริงแล้วทั้งสองสิ่งมันเป็นจริงได้ ในแง่ของ creation เพราะฉะนั้นการที่ผมบอกว่าคุณเปลี่ยนความถี่ตัวเอง เจ้าเครื่องรางของขลังหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนความถี่คุณ คุณแค่เปลี่ยนตัวเองผ่านมัน ผมไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่คุณทำมันไร้สาระ แต่ผมจะบอกว่าคุณสามารถเปลี่ยนความถี่ตัวเองหรือเปลี่ยนความเป็นจริงของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งของพวกนั้น ผมแค่จะบอกแค่นี้ ไม่ได้มีเจตนาในการโจมตีใคร ซึ่งบางคนก็ไม่ได้รับไป แต่ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นต้องพูด เพราะว่าหลายๆอย่างคนส่วนใหญ่จะเหมารวม เพราะมันเป็นธรรมชาติของโลก ของโลกมนุษย์แล้วกัน ที่จะชอบสอนว่าสิ่งใดถูกอีกสิ่งหนึ่งต้องผิด ถ้าในแง่ของตรรกศาสตร์ก็จะบอกว่านี่หรือนั่น แต่ในความเป็นจริงของ creation ของจักรวาลจริงๆ ไม่ใช่นี่หรือนั่น แต่มันคือนี่และนั่น นึกออกปะ มันไม่ใช่ว่าสิ่งใดถูกอีกสิ่งหนึ่งต้องผิด แต่มันคือทั้งสองสิ่งสามารถถูกได้ทั้งคู่ อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราเลิกเหมารวมได้เนี่ย เราก็จะเห็นความเป็นจริงมากขึ้น เราจะเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นว่า เฮ้ย สิ่งที่เขาเชื่อ มันก็เป็นจริงในแบบของเขา มันเป็นจริงในโลกของเขา นึกออกปะ เราต้องถามตัวเองด้วยซ้ำว่าถ้าเราแบบไปด่าคนนู้นคนนี้หรือไปว่าเขาเนี่ย เราว่ามีความเชื่อแบบไหนกับตัวเองถึงต้องไปโจมตีเขา อืม ประมาณนี้ครับ อันนี้คือ permission slip เพราะสุดท้ายแล้วตัวคุณเองนั่นแหละ คือคนที่อนุญาตให้ไอ้สิ่งพวกนี้มาเปลี่ยนความถี่คุณ แล้วเดี๋ยวผมก็อันนี้ทุกคนน่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะ แนวคิดของเรื่องเจ้า permission slip เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องของพวกโหราศาสตร์ให้ฟังแล้วกัน เรื่องการทำนายดวงโหราศาสตร์ไพ่ทาโร่หรืออะไรก็ตามเนี่ย ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร เพราะว่ามีพี่ท่านหนึ่งเขาถามมาอย่างที่เกริ่นไปเนาะ พี่เขาถามผมว่า แล้วการถ้าไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต ไม่มี มีแต่ปัจจุบันเนี่ย เขาถามผมอย่างนี้ เขาถามว่า แล้วการดูดวงคืออะไร มีจริงไหม ผมก็บอกไปเลยว่า มีจริง มีจริงแน่นอน เพราะว่า แต่ แต่มันทำงานแบบนี้ ต้องเล่าแบบนี้ว่า เราทุกคนเนี่ย ก่อนที่จะมา crystallize หรือว่าก่อนที่จะแบบมา เรียกว่าอะไรอะ มาเป็นมนุษย์ มาเป็นดวงวิญญาณในโลกกายภาพเนี่ย คำว่าโลกกายภาพ ความหมายของมันคืออะไร มันจะต้องมีทั้งพื้นที่และเวลา ถึงจะเป็นโลกกายภาพได้ ถึงจะมีประสบการณ์แบบกายภาพได้ เพราะฉะนั้น เมื่อมันมีเวลา แปลว่า ณ ตอนที่เรา crystallize หรือว่าตอนที่เราแบบ เรียกว่าอะไรอะ ตอนที่เราลงมาเป็นมนุษย์ ลงมาเป็นดวงวิญญาณอะ มันจะมีเวลา และมีสถานที่ และมีอะไรต่างๆเนี่ย เฉพาะเจาะจง เจ้าพวกนั้นน่ะ สามารถเป็นเหมือนกับ blueprint หรือสามารถเป็นเหมือนกับแพลนของเราได้ในระดับหนึ่ง เช่น อาจจะระบุไว้ว่า เอ้ย จะช่วงอายุนี้จะเจอสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น มันสามารถดูได้ นึกออกปะ มันเป็นเหมือนกับเป็นแผนที่ของเราในชีวิตของเราได้ในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ณ ตอนนี้ถ้าทุกคนหรือผู้คนที่ฟังผมอยู่เนี่ยได้รู้แล้วว่ามันเป็นเพียงแค่แผน เป็นเพียงแค่ blueprint และถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถเปลี่ยนมันได้ ถ้าเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนความถี่ตัวเองได้ อะไรเงี้ย นึกออกปะ แต่เจ้าสิ่งเนี้ย คุณสังเกตปะ มันจะมีบางคนที่เขาเป็นไปตามแผนที่นั้นเป๊ะๆเลย เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาไม่ได้มีอำนาจ ไม่ได้มีฟรีวิล เขาคิดว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะ ที่มันเป็นบลูพรินท์น่ะ หรือเอางี้ดีกว่าบางคนแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีบลูพรินท์เขาใช้ชีวิตไปแบบนั้น เขาใช้ชีวิตแบบไม่ได้สนใจไม่ได้รู้ถึงอำนาจตัวเองก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆและพอวันหนึ่งเราอาจจะไปเปิดดูแผนที่ไปเปิดดูโหราศาสตร์ไปเปิดดูดวงของเขาเนี่ยแล้วแบบเออว่าชีวิตแม่งเป็นอย่างนี้ตามตามเป๊ะเลยตามทำนายเป๊ะๆๆเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ตระหนักรู้ถึงอำนาจของตัวเอง เขาก็จะเป็นไปตามบลูพรินท์เป๊ะๆแต่หากตอนนี้เรามีสติรู้มากพอว่าเราเป็นใครเราทำอะไรได้และถ้าสิ่งไหนในบลูพรินท์ที่เราไม่ชอบเราเปลี่ยนความถี่แก้ไขความเชื่อกับมัน แน่นอนว่าคุณก็จะประสบพบเจอสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่คุณไม่ชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีพลาด เนาะ เพราะฉะนั้นโหราศาสตร์มีอยู่จริง เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ก่อนเราลงมาเกิดมันจะมีทั้ง สถานที่เกิดเวลาเกิดเวลาเกิดอะไรเงี้ย วันเกิดอะไรเงี้ยนึกออกป่ะวันเดือนปีเกิดว่าไป มันเป็นเหมือนกับ pattern และเป็น blueprint ให้เราระดับหนึ่ง แล้วถ้าเกิดบางคนกลัวล่ะว่าเฮ้ยแล้วฉันจะเปลี่ยนได้ไหมถ้าฉันไม่ชอบฉันไม่อยากเปลี่ยน ถ้าคุณ รู้ถึงเรื่องนี้แล้วคุณเปลี่ยนได้แน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณไม่มีสิทธิ์จะเปลี่ยนบลูพรินท์ของตัวเองหรือไม่มีสิทธิ์จะเปลี่ยนชะตาไม่มีสิทธิ์จะเปลี่ยน free will หรือไม่มีสิทธิ์อะไรเลยในชีวิตตัวเองเนี่ยคุณจะไม่รู้ถึงสิ่งนี้ด้วยซ้ำ คุณจะใช้ชีวิตแบบไม่ได้สนใจเลยว่าเอ้ย free will คืออะไรไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าเฮ้ย โชคชะตาคืออะไรอะไรเงี้ยคุณจะใช้ชีวิตของคุณไปเลย นึกออกปะ คนที่มีสิทธิ์เปลี่ยน อะไรบางอย่างคือคนที่รู้ถึงการมีอยู่ของสิ่งนั้นเท่านั้น อืมประมาณนี้ คุณมีอำนาจเหนือสิ่งใดทั้งปวงเนาะ ต้องตระหนักรู้ถึงพลังของตัวเอง และเลือกชะตาตัวเองเนาะ เลิกที่จะโทษเลิกที่จะทำตัวเป็นเหยื่อว่า เจ้าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับฉันเองฉันไม่ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ มันมาจากคุณทั้งสิ้น และนี่ไม่ใช่ความหมายที่บอกว่าจงโทษตัวเองแต่คือความหมายที่บอกว่าลองตระหนักรู้ถึงพลังในการสร้างของตัวเองว่าตัวเองเป็นคนสร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาและถามตัวเองว่าอยากจะแก้ไขมันไหมหรืออยากจะเอาพลังกลับมาสู่ตัวเราไหม แทนที่จะเลือกเอาพลังปล่อยไปบอกว่าเอ้ยไอ้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเองไหมสิ่งนู้นเกิดขึ้นเองมันเกิดขึ้นมาหาฉันเอง ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญคุณกำลังมีประสบการณ์ถึงพลังงานของตัวเองทั้งสิ้น เนาะแล้วก็มาเล่าเรื่องนี้อีกดีกว่า โหราศาสตร์ใช่ไหมการดูดวง พี่เขาก็ถามผมว่าการดูดวงคืออะไร เจ้าการดูดวงเนี่ย มันทำงานแบบนี้ หมอดูเขามั่วเหรอเขาเดาขึ้นมาเหรอเขาแบบหลอนขึ้นมาเองเหรอไม่ใช่ ก็อาจจะมีแหละคนแบบนั้นแต่ผมเชื่อว่าหมอดูเก่งๆก็มีเยอะ หมอดูเขาดูจากอะไรเขาดูแบบนี้สมมุติว่าผมก็ผมนั่งอยู่ตอนเนี้ยผมก็รู้สึกเออก็ชิลๆไม่มีอะไรมาก หมอดูเขาอะดูอนาคตของคุณ อย่างที่บอกว่ามันไม่มีอนาคตเนาะ แต่อันนี้เล่าในมุมมองของเวลาเป็นเส้นตรง เขาดูอนาคตของคุณผ่านพลังงานณปัจจุบันของคุณ สมมุติตอนนี้สภาวะณปัจจุบันของคุณแบบเป็นคนที่ค่อนข้างจะเครียด มีความเชื่อด้านลบเยอะ หมอดูเขาก็สัมผัสได้แล้วว่า เอ้ย สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นน่ะ อาจจะเจอสถานการณ์ที่แบบไม่ดี อาจจะเจอสถานการณ์ที่มันเป็นลบ อาจจะเจอแบบสิ่งที่มันแย่ๆอะไรเงี้ย นึกออกปะ แต่กลับกัน หมอดูดูอีกคนนึง ไอ้คนนี้ อ่า ความเชื่อด้านบวกเยอะ ความเชื่อด้านลบไม่ค่อยมี เป็นคนผู้เบิกบาน แต่แค่อยากจะรู้ชะตาตัวเองขำๆเล่นๆ หมอดูดูแล้วเออ อนาคตเดี๋ยวก็จะได้เป็น ได้เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอะไรเงี้ยก็ว่าไป นึกออกปะ เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่มีอดีต ไม่มีปัจจุ เอ้ย ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต มีแค่ปัจจุบันนะ เพราะฉะนั้น เฟรมที่คุณจะเลือกถัดไปอ่ะ คืออนาคตของคุณอ่ะ so to say อ่ะ so to speak อ่ะ มันคือ ผลลัพธ์จาก vibration ณ ปัจจุบันของคุณ แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณหมอดูดูแล้วแบบโหแย่มากเลยนะ ถ้าคุณดูแล้วว่าคุณเป็นใคร จงเปลี่ยน state เปลี่ยนสภาวะ เปลี่ยน vibration ณ ปัจจุบันซะ แล้วสิ่งที่มันจะ shift หรือสิ่งที่มันจะ manifest ขึ้นมาเนี่ย มันจะต่างออกไป คุณมีสิทธิ์ในการกุมชะตาตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมอดูที่ดีๆ เขาไม่ได้มั่ว เขาแค่สัมผัสพลังงานณปัจจุบันของคุณ และรู้สึกว่าอนาคต ตอนนี้มันเป็นแบบไหน แล้วแบบเนี้ยมันแปลว่า เฮ้ย งั้นฉันก็ห้ามดูดวงงั้นเหรอ หรือว่าฉันก็ไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้เหรอ เพราะมันจะทำให้ฉันหลงทางเหรอ ไม่ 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 ไม่เลย ต้องเข้าใจก่อนว่า Permission Slip ทุกอย่างคือ Permission Slip อยู่แล้ว นึกออกปะ รถยนต์ในแง่หนึ่งก็คือ Permission Slip ที่ทำให้เราสามารถเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้ ทุกอย่างคือ Permission Slip แต่สิ่งที่ผมมาพูดในวันนี้ เพราะว่าผมเข้าใจว่ามันมีหลายครั้งที่คนเสียเงินมากมาย เพื่อไปดูดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่คนเขาให้ความหมายว่างมงายเนี่ย ความหมายคำว่างมงายสำหรับผมอะมันคือการที่คุณทำสิ่งเหล่านั้นจากความกลัวและยึดติดกับมัน ทั้งๆที่ความจริงแล้ว คุณเป็น being ที่ทรงพลังมากอยู่แล้ว ไม่ต้องพึ่งสิ่งเหล่านั้นเลยก็ได้ นึกออกปะ นั่นเลยทำให้เกิดความงมงาย เพราะความเชื่อด้านลบหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่คุณกลัวเนี่ย เอางี้ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณต้องถามตัวเองทุกครั้งเลยว่า การที่คุณจะไปหาหมอดูคนนี้จะไปดูดวงเนี้ย มันมาจากความตื่นเต้น หรือมันมาจากความกลัว ความกลัวเช่นอะไร เฮ้ยฉันกลัวว่าฉันจะไม่รู้อนาคตตัวเอง ฉันกลัวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นฉันจะรับมือไม่ได้ ฉันต้องรีบไปดูอะไรเงี้ย นั่นคือความกลัว แต่ถ้าแบบ เฮ้ย แม่งอยากรู้ว่ะ แม่งน่าสนุกชิบเป่งเลยว่ะ หมอดูคนนี้แม่ง เออ แม่งจะบอกอะไรแล้ววะ ตื่นเต้นอะ มาจากความตื่นเต้นและความสนุกอะ อย่างนั้นอะทำไปเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มาจากความกลัว ความกลัวจะสร้างความกลัวขึ้นมาอีก คุณก็จะดึงดูด จะชิฟไปสู่ในเฟรมที่มันทำให้คุณกลัวกลัวกลัวขึ้นเรื่อยๆ นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนนั้นงมงาย อาจจะมีอีกหลายสาเหตุแหละ แต่อันนี้คือสาเหตุนึงที่ผมนึกออก เนาะ แล้วความงมงายก็อย่างที่เราเห็นตามมาด้วยการเสียเงินเสียทอง บางคนเสียสติบ้าไปเลยก็มี อืม อันนี้ก็แค่เตือนไว้เฉยๆนะจ๊ะ แล้วเจ้าเรื่องการเปิดไพ่ทาโร่ล่ะ เออ เปิดไพ่ทาโร่คืออะไร อันนี้ผมชอบดูนะ ผมจะชอบดูคลิป ผมจำชื่อ แม่หมอคนนั้นไม่ได้ในแอปดำใน TikTok จะชื่อแม่หมอที่เขาตัด skinhead อะเท่ๆหน่อย <laughs> เออ แล้วผมชอบดูนะเป็น แม่หมอ แม่หมอเต้ย เออ นึกออกแหละ เออ เออ นั่นแหละผมชอบดูนะ เพราะว่า การเปิดไพ่ทาโร่อะ อย่างที่ผมบอกนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบพบเจอมันคือพลังงานของตัวเอง มันคือ มันคือ Higher Mind ของตัวเองอะ เราคุยกับ Higher Mind ของตัวเองตลอดเวลานะ ที่คุณฟังผมอยู่เนี่ย คือคุณกำลังฟังสิ่งที่ Higher Mind ของคุณอยากบอกคุณอยู่ เพราะฉะนั้น อย่างแม่หมอเตยหรือแม่หมออะไรเงี้ยตาม TikTok ที่เขาแบบจะหยิบไพ่ทาโร่มาสื่อถึงพลังงานอะไรเงี้ย นั่นก็คือการที่เขาอะ ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ เรียกว่าอะไร เป็นใบอนุญาตให้ Higher Mind สื่อสารกับเราได้อะ นึกออกปะ เออ ก็ประมาณนั้น ก็สนุกดี แบบบางครั้ง Higher Mind เขาก็แบบ เอ้ย แม่ง ไม่อยากบอกตรงๆ หรือบางครั้งแบบความเชื่อไอ้นี่มันไม่ยอมรับให้เราบอกตรงๆ ก็บอกผ่าน TikTok แล้วกัน บอกผ่านไพ่แล้วกันอะไรเงี้ย เออ มันก็ประมาณนั้น ครบถ้วนไหม น่าจะครบถ้วนนะ ก็ ส่วนเรื่องการแก้ไขความเชื่อก็ลองไปดูในช่องนะครับ มีเยอะ พวกคลิปแก้ไขความเชื่อเนี่ย เราจะเข้าใจธรรมชาติของความเชื่อมากขึ้น ดูฟรีทั้งหมดนะ ดูฟรีทั้งหมดไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ขออีเมล ไม่ได้ขออะไรเลยด้วย แค่ แค่มีเน็ตอะ เฮ้ย จะกดซับให้ด้วยนะครับ เออ กด subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ อืม ครบถ้วนไหมนะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังแล้วกันเนาะ ก็ท้ายที่สุดแล้วสรุปสั้นๆเลยคือคุณนั่นแหละ คือคนที่สร้างโลกความเป็นจริงของคุณทั้งหมด แต่เจ้าพวกนี้ มันเป็นเพียงใบอนุญาตที่มาช่วยให้คุณเปลี่ยนโลกความเป็นจริงของคุณ แต่มันไม่ได้หมายความว่าใบอนุญาตพวกนี้คุณห้ามใช้ คุณต้องใช้เลยแหละ แต่ว่าการที่จะเลือกใช้มันขอให้เลือกใช้จากความตื่นเต้นและความสนุก เมื่อไหร่ก็ตามที่จะเลือกใช้ใบอนุญาตเหล่านี้จากความกลัว จงหยุดคิดสักนิดนึงว่า เอ้ย จำเป็นจริงๆหรอ อะไรเงี้ย นึกออกปะ ใบอนุญาตเหล่านี้ คุณจำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว เพราะนั่นคือเหตุผลในการลงมาเป็นมนุษย์ในโลกกายภาพ แต่ถ้ามันมาจากความกลัว เช่นแบบ เฮ้ย ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราจะไม่รู้ชีวิตตัวเอง เราจะไปผิดทาง นั่นไม่ใช่เสียงของ Higher Mind นั่นคือเสียงของอัตตาล้วนๆ เนาะ ไม่แน่คลิปหน้าอาจจะมาทำเรื่องของเสียงของอัตตาแล้วก็เสียงของ Higher Mind ก็ได้ เดี๋ยวว่ากันละกัน เดี๋ยวตื่นเต้นอันไหนก็ทำอันนั้นแหละ <laughs> ก็ไว้เจอกันครับ